สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็พามาเนาะ สูบบ่อ บรรยากาศเนาะ ยามมื้อเช้าครับ พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ่อ
สวัสดีครับผม โอ้
เออ
เมื่อยแห้งเลยเชิญมาพาว่าสูบปลาด้วยพี่น้องจักสีใดจังใดกับโมโหเพราะว่าน้ำไม่ได้แห้งอยู่ เดี๋ยวน้ำแห้งต้องติดตามอีกเทีนึง
โอเคครับ เบิ่งบรรยากาศรอบบ่อ บรรยากาศดีอะ บรรยากาศตอนเช้าครับ
ครับสวัสดีครับ นี่จับปลามาเด้อสิเช็ดต้มปลากินได้ไหมใช่เนี่ยเออปลา
โอ้ย
โอ้หลายครับสามตัว
จุดไฟครับจุดไฟ
โอ้ยหุงข้าวหุงน้ำมาลูกน้องก่อนพุ่นลูกน้องก็ได้ ติดตัวเนาะ
มาเดี๋ยวผมทำปลาให้
เดี๋ยวบอยทำปลา เดี๋ยวนี้จะทำเครื่องครัว
เชื่อมเพลงก่อน
เอาหน่อยนะ
กินต้มปลาแล้วคำอาเมื่อเนี่ย ว่าได้มาสู่ปลาสี่ห้าปีแล้วได้เนี่ย
มัน เกิดจากมาอีกเลยปีเตอร์เอ็มอาร์ซี
โอ้เทพปีเตอร์
เมียบ่ให้มา
เมียไว้มาย่านเมียเชฟปีเตอร์
ขี้เพียนี่ละโม่นั้นมันสิสุก ไปล้างขี้เพียออก
พอครัวพอครัว
ครับ ไว้
เดี๋ยว ตั้งตั้งหลังก่อน
โอ้ขวดนี่มันจะเบิดอยู่เอ้า ทางไหนขวดนี่เบิด ขวดยาง
โอ้ไข่
โอ้มีไข่ด้วย
เนี่ย ให้ต้ม โอ้ยเฮ็ดจังไดครับ
หืม
ต้มบ่
ต้มครับ
ต้ม
ต้มต้มยำ
เอาสเต็ปเขาเอาเพื่อน
แซ่บๆเลย
อืม เก็บไข่ต้ม
อย่าทำดีแตกนะ
เอฟซีเลยเพื่อน
มึนมึนมึน
บรรยากาศดีแล้วมื้อนี้ สูบบ่อ หาเครื่องปรุงครับเนี่ย
เออโอ้ทางหมอต้มก่อน วันนี้ขวนยางอันนั้นมันท่านใหม่เบิด อันนี้อุ่นตัวเก่ากัน
อ๋อเนาะ จะไม่ขึ้น โอ้มีจะเป็นมัน
อืมเฮ็ดง่ายๆบ่เฮ็ดยาก กิน
เห็นไหมบอกแล้วบอกว่าโต๊ะมาด้วยมีประโยชน์
คุณฮอด คุณฮอด
อย่ายังบาดวะ
นั่นแหละ
เอ้ยกู
ว่ากูเมายากันยุ่งสูขึ้น
ผมว่าจะละลูกพี่
มันแห้งเลยใช่ไหม
ว่าไปเนาะ ซ้ายกูบ่ได้ยินเสียง
ฟาดเท้าผมตื่นตีสามเนาะ
ตื่นมาแค่อย่าง
ตื่นมากวนมูแล้วนอนบ่หลับเนาะ
ตื่นมากินข้าว
เสือคำรามอ่ะ
ตื่นมากินข้าวหิวข้าว
ผมก็เลยมากินข้าวกันแล้ว
นี่ได้เสียงเปิดฝาหม้อก้งเก้งก้งเก้งก้งเก้ง
หัวผ่าครึ่งไหม
ตีสี่นี่ก็แล้ว
แบะแบะหน่อยเออแบะแต่ไม่ต้องให้ขาด อ่าแบะแต่ไม่ต้องให้ขาด
ในเมื่อลูกพี่กวนได้ผมก็กวนได้กันแล้ววะ
ว้ายน้ำรั่วแล้วมัน
เอาขึ้นเนี่ย
ไม่ทันแล้วมัน
ผมก็เปิดไฟวันแล้ว
โอ้ น้ำไหลกลับมาอีกแล้วพี่
เพื่อที่ตื่นวะ
ตำเครื่องมาบัดนี้
อ่า ตั้งกล้องเอาสนอเซฟหน่อยเนี่ยเกี่ยวความนวด
ได้ได้ครับได้ได้
ทำเปียกอีก หาห้างมดแดงมามีป่ะ ห้างมดแดง ไว้เห็นรังมดแดงไหมบ่อย
ไม่ไม่มีพี่ยังไม่ยังไม่เจอเลย
ใส่ขาเปียก สมสำลำ
ใช่ น้ำตรงนี้มันไม่ได้เลย
มาจากคลองเอาสูบไปแล้ว
อืมนานแล้ว
เขามาเนี่ย
ไม่อยู่นี่สิเลย
ตรงนี้เขาไม่ได้หาละเดี๋ยวฝากไปเอาผ่านก่อนเดี๋ยวไอ้เฮ็ดเครื่อง
ใส่เบ้าสาย
ผมไม่ตกปลา
แต่แต่เบ้าสายแล้ว
ผมไปตกปลานี่ก็ต้องมีตัวโจ๊กนะ
ตำเครื่อง
ถ้าไม่มีตัวโจ๊ก
ครับตาม
เครื่องมา
กัน
เครื่องครับ
ทริปจะไม่สนุก
สิสิมกมัมครับ
ตำเครื่องต้ม มีมีพ่อครัวหลายคนเลย
ปลาสลิดมากเลย
มันอยู่ในบ่อแล้วลูกพี่
เอ้ยปลานี่ อยู่บ่อนี่แหละผมโยนขึ้นมา
โยนขึ้นมาตอนไหน
ได้แล้วตำได้
โอ้โหแล้วเราร่างกายมันเลยวะ
พอสำนึงเอาลง ครับโอ้หมูต้ม
โอ้น้ำมันมาหลายด้วยพี่ มันย้อนกลับไปโน่นนะ พูดถึงว่าเอาโคนเอาโคนกักไว้ตรงนี้นี่ คืออยู่นะ งอ
ไม่ต้องกักแล้วเขากักแล้วฝั่งนู้นนะ ต้องจดได้รู้ได้ครับ ว่ากัน เนี่ยนอนหมดขึ้นมันยังนอนอีกอยู่ ฮะเปิดขาหมอเฮ้ย
โอ้น้ำเดือดแล้วครับแบบนี้ ผมเอาปลาลงแล้ว หอมหอม
ไข่ทุกเม็ด
เต็มบ่อเลยครับมัน
อายะ อ่ะพอต้องปิดเอาไว้ก่อน
เอาไปก่อนเนาะ
เปิดฝาไว้เออ
ให้มันฟอดอีกก่อนแล้วเข้าไปค่อยปิด
เราต้องปิดมันสิเข้า
อืม สูตรสูตร
เออต้มปลาต้มปลาปิดฝาแล้วมันคาวนะ จะใส่ก็แล้วแต่
โอ้ยไฟตูไทยเบิดเซ็งเหรอวะ
ไว้ในรถอะไร
พระพระอีตูไทย
เออไปกับเผา
อืม
เอาใส่ต้มมาขึ้นเบิด
โอ้หอมดีนะ
หน้าหลวงไอ้กางเกงน้อยมีเสื้อมัดไหม
ปล่อยน้ำลงนะครับตอนนี้
ไหนไปเอากางเกงไหมพ่อ
อร่อยเหมือนเดิม โอ้ไทยตูไทยเผ็ดใส่หนึ่ง
ฮะ รับเปลี่ยน
โอ้เรียบร้อยครับ ต้มปลา
อืมอืมเอาเอาโอ้เอาแล้วเอา
อย่างเมื่อ
นี่มึงมึง
เด้อกินเขาว
เบิ้งเบิ้ง
ได้ซ้ำนี่แหละครับ <laughs> ได้ซ้ำนี่
โอ้ยถ่ายรูปแล้วเอามือบังกล้องไว้ไหม
ปาด มาแป๊บเดียว
เดี๋ยวจะหมดแล้วหมดแล้ว
ถ่ายรูปไปเขาจะเอามือบังกล้องบังหน้าเขาไว้เด้อ
อืม
เงินใจ
สวัสดีครับมอดบางยาครับผมเชฟมอดโอ้โมเดกันสูบปลาในทงในท่าเนาะ
โอเค
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
อืม
บ่มีอย่างหลายดอกก็มีซ้ำนี่ล่ะซ้ำเห็นนี่ล่ะ
นะครับแซ่บๆดูกัน
อันเพิ่นนั่นกินข้าวหลายเลยเด้อเพิ่นน่ะ
คอตกแล้ว
บอกผมบอก ว่า โอเคครับ
เป็นไงบ่อาแซ่บบ่
แซ่บแซ่บครับ
แซ่บบ่บ่
แซ่บครับ
เออ กาฬสินธุ์น้ำดำนุ่มน้ำดำ
แซ่บแซ่บผมมักยมบรรยากาศนะ
เป็นไงแขกอินเดีย แขกอินเดียก็กินแซ่บได้บ่เนี่ย
ไม่ว่าอินเดียไม่ว่าซามูไรเหรอครับ
เออ อันนี้มาจากอินเดีย อันนี้มาจากญี่ปุ่นมือมือมีดซามูไร โอ้ยโส เอาสดกินไปเดี๋ยวมีสูบอีกบ่อหนึ่งด้วยครับเดี๋ยวสิไปจับเดี๋ยวสิรายงานอีกเพียงหนึ่งแต่นี้กินข้าวกันเอาแห้งกัน อ้ายฮ้อน
เงินแต่ว่าปืนนอนในมุ้งเจ้าของนอนข้างนอกนอนได้เสียวเนี่ย
ใช่มา
ทีนี้เนี่ยมีก่อย้อนดีกว่า
คลิปบักไอ้ที่บ้าน
พูดมากมาก